สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นวันส่งงาน รั้วสำเร็จรูปของร้าน ส.นำชัยรุ่งเรืองนะครับ ก็ มาถ่ายคลิปนะฮะส่งวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยกันนะครับ ผลงานของร้าน ส.นำชัยรุ่งเรือง ที่สถานที่ตรงนี้เป็น โรงแรมเดอะซีโฮเทลนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ บางส่วนเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็มาทำกำแพงกันดิน และก็ ตั้งเสา ไว้ให้ลูกค้านะครับ ทีแรกลูกค้า ก็จะทำการก่ออิฐนะครับ ก่ออิฐนี่คืออิฐ <laughs> ที่จะทำการก่อนะครับ แต่ลูกค้าก็เปลี่ยนใจ พอมาปีนี้ก็ ให้เรานำแผ่น นะครับ แผ่นรั้วสำเร็จรูป นะครับ มาติดตั้งนะครับ ก็ วันนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จ ในอีกไม่กี่ ชั่วโมงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> นะฮะตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ก็เลย ลงคลิป นะครับ ฝากผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นะฮะเผื่อได้ เรียกใช้บริการทางร้าน ส.นำชัยรุ่งเรืองนะครับ ความยาวของรั้ว ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่1.50 เมตร เฮ้ย ความยาวของรั้วอยู่ที่ 150 เมตรนะครับ เป็นลักษณะตัว L ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตาม ร้าน ส.นำชัยรุ่งเรืองนะครับ สวัสดีครับ